กันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในเจ้า Gz STUDIO นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในเกมสล็อตอาแปะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา test ให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในเว็บ แปดแปดเชฟนะครับก็อีกหนึ่งเว็บนะครับที่ผมเล่นบ่อยมากนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับชม และไม่แนะนำให้ใครมาเล่นตามผมนะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็จะมาซื้อในส่วนของ future นะครับ future หมุนฟรีตั้งเกมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวันนี้นะครับ จะแตกหรือไม่แตกนะครับในส่วนของเกมอาแปะตัวนี้นะครับ วันนี้ก็มีทุนอยู่เก้าพันบวกนะครับก็มีทุนเยอะพอสมควรอยู่นะครับ มาข้อเริ่มแรกนะครับ มาที่ bet สิบ บาทก่อนเลยนะครับ ก็ไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับในคลิปวิดีโอนี้ ใครที่เข้าใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gz Studio นะครับ โอ้โหเกือบหลุมดำนะครับ ขอ ยี่สิบ ยี่สิบ ดูนะครับ ตาแรกนะครับ โอ้โหหลุมดำเฉยนะครับ ไม่เป็นไรไปต่อนะครับ ทุนน้อยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ ยิ่งเราต่อคูณเยอะนะครับ เราก็จะยิ่งได้ในส่วนของความได้เปรียบนะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ยิ่งเราต่อคูณ ยี่สิบ นะครับ มันก็จะคูณในส่วนของกำไรนะครับ ให้เราเยอะพอสมควร โดนสองตาติดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปปรับ bet ขึ้นหน่อยนะครับ ขอ bet สี่สิบไปเลยนะครับ โอ้โห ได้สิบคูณแปดรอบนี้ขอไม่เล่นตัวคูณดูนะครับ รอบนี้เพื่อจะแตกดีบ้างนะครับ ลองดูนะครับ จะแตกหรือไม่แตกวันนี้ โอ้โหเงียบคลิป มาดอกแรกจัดไป A ช่องหนึ่งมา อ๋อได้ตัว J นะครับ A มาช่องหนึ่ง เออมันต้องแบบนี้นะครับ K โอ้โห K น่าจะมาช่องสองนะครับ ไปต่อครับ เจ็ดหมุนสุดท้ายนะครับ เออมันต้องแบบนี้นะครับ จัดไปน่าเสียดายตัวคูณน้อยนะครับ เกมฮะอ้าวเกมไม่ลงนะครับ <coughs> ได้ตัว K สวย ไป Q มาช่องสองโอ้โห ช่องสามไม่ลง เออ ยาวไป อ้าวไม่ไหลด้วยนะครับ ช่วงเวลาที่แตกดีของเกมแปะนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ ที่สามถึงหกโมงเช้านะครับ ช่วงนั้นแตกดีมากเลยนะครับ ในส่วนของเวลานั้นนะครับ โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนเป็นเคช่องหนึ่งนะครับ รอบนี้น่าจะโดนนะครับ โอ้โห แปะนอนนะครับ รอบนี้สวยได้ A หมดนะครับ สวยสวยสวยสิบช่องหนึ่งโอ้โหสิบไม่ลงนะครับ ได้มาห้าพันกว่านะครับ ยาวๆครับ อาพันแปดนะครับ ต่อเลยครับ ใครที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย รอบนี้ขอเล่นตัวคูณดูนะครับเผื่อจะได้นะครับ โอ้โห น่าจะ น่าจะรอดนะครับ ลองดูนะครับแปดคูณสิบหกดูนะครับ ยิ่งรอตัวคูณเยอะเราก็ยิ่งได้เปรียบนะครับ อย่างรออยู่ครับ รอบนี้ขอแปดคูณสิบสี่ดูนะครับ เพราะแปดคูณสิบสี่ไม่เคยเล่นนะครับเผื่อจะแตกดีนะครับ ได้แปดคูณสิบสี่มาโอ้โหไม่เข้า โอ้โหสองพันสิบหก เอ มาโอ้โหน่าเสียดาย เอ นะครับ เอ น่าจะลงช่องหนึ่งนะครับสวยเลยนะครับถ้า เอ ลงนะครับ ยาวไปห้าหมื่นสุดท้าย เกมอะ โอ้โหเกมไม่ลงนะครับช่องหนึ่ง โอ้โห โอ้โหไม่ไหลนะครับ หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายโดได้สี่ร้อยนะครับสวยจริงมาช่องหนึ่งโอ้โหไม่ไหลนะครับ น่าเสียดายนะครับน่าจะไหลอีกนิดนะครับไปต่อยาวๆครับ ต้องปรับเบสไปเรื่อยๆนะครับ ลองเบสสิบดูนะครับ อยากได้ยี่สิบคูณยี่สิบดูสักเกมนะครับ ใครอยากดูเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวจะจัดแบบหนักๆให้รับชมนะครับ โอ้โหยังรอดนะครับสิบสองไปตัวคูณต่อนะครับ ขอยี่สิบ ยี่สิบสักเกมโอ้โหหลุมดำอีกแล้วนะครับเบสสิบ ต่อยาวๆครับ ไป เริ่มตีตัวคูณนะครับโอ้โหโอ้โหเกือบไปนะครับ โอ้โหยังรอดนะครับไปตัวคูณต่อ ยังรอดอยู่นะครับตัวคูณ โอ้โหโดนอีกแล้วนะครับ น่าเสียดายมากลองเบสสูงๆหน่อยนะครับไปเบสห้าสิบดู ขอเล่นตัวคูณดูนะครับ โอ้โหโอ้โหน่าจะเกือบนะครับ เสียวาบเลยนะครับ ยังรอดอยู่ครับเบสห้าสิบ โอ้โห ซุปเปอร์เกลือเลยนะครับรอบนี้ไปต่อครับขอเบสหนึ่งร้อยดูนะครับจัดไปเลย รอบนี้ขอแปดคูณแปดนะครับเบสหนึ่งร้อยซื้อไปห้าพันนะครับไม่แตกนี่ว้าวเลยนะครับ ไป โอ้โหดอกแรกเงียบคลิป ดอกสองได้เกสสามตัวโอ้โหเปลี่ยนเป็นกังก๊อกด้วย โอ้โหเคือเคือเคือมากนะครับรอบนี้ อือหือ โอ้โห สิงโตช่องสามโอ้โหไม่ลงนะครับอุตส่าห์ซื้อไปห้าพันนะครับ เออไป ยาวไปยาวไปยาวไปไม่ลงนะครับไม่ไหลนะครับโอ้โหโดนสิงโตนะครับ ช่องหนึ่งน่าจะมานะครับไม่มานะครับ โอ้โห หมดกำซีวาวนะครับ ขาดทุนไปสองพันนะครับรอบนี้จริงมะจริงข้อไม่ลงนะครับ ไปไปต่อครับขอเดินเบสหนึ่งร้อยเหมือนเดิม ไม่ได้เขาไม่เป็นไรนะครับไปต่อยาวๆ อันนี้ก็อัดในส่วนของวิดีโอนะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งเออสิบสามนาฬิกานะครับ เป็นช่วงกลางวันนะครับ แต่ช่วงเวลาที่แตกดีนะครับ ก็ขอย้ำนะครับ จะเป็นช่วงเวลาหกโมงเช้าเออสามตีสามถึงหกโมงเช้านะครับ โอ้โห ดอกนี้หมื่นหมื่นบวกนะครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โหผ่าตัดน่าจะลงช่องหนึ่งนะครับ ได้มาหมื่นสองนะครับ เบสหนึ่งร้อยจัดไปยาวๆนะครับ หาหมุนสุดท้ายอกหมุนสุดท้าย เออ ไป โอ้โห อย่าเพิ่งจบดิ ไปต่อดิ ไปตัดช่องสองมา โอ้โห ได้ตัวเจ ไปตัดมาช่องสองมา โอ้โห สี่หมุนสุดท้ายนะครับ โอ้โห สวยพี่สวย โอ้โห เจน่าจะลงช่องสอง โอ้โห ไม่ไหลนะครับ โอ้โห น่าจะต้องหยุดเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ได้กำไรมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ยอดอยู่ที่เก้าพันนะครับ ตอนเริ่มตอนนี้ก็กำไรประมาณ แปดพันนะครับ ของคลิปนี้นะครับ มาก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยเบสสี่สิบก็แล้วกันนะครับ มา ก็ในส่วนของคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ